มาดูอีกชุดหนึ่งนะครับท่อนใหญ่หน่อยแต่ว่าท่อนใหญ่นี้ก็ ทำได้ทุกคีย์นะครับ นี่คือไม้มะลิดนะครับ ไม้มะลิดนี่นะครับ เจาะทำโตๆเอาไว้นะครับ ทำเป็นงาน body เอาไว้ ท่อนนี้ก็ไม้มะลิดนะครับนี่ ไม้มะลิด ตัวอย่างไม้มะลิดนะครับ ซึ่งมะลิดก็มีความหลากหลายนะครับ เป็นแค่บางส่วนนะครับ นี่ไม้มหาดดำ นะครับ สำหรับคนที่ชอบไม้สี ดำๆเรียบๆนะครับมหาดดำนี้จะเป็นไม้น้ำตาลเข้มอมดำเลยนะครับ ถือว่าเป็นไม้ดำ อันนี้ไม้ขี้หนอนนะครับ หรือไม้ขี้มอด เป็นไม้เทาอมขาวอมเหลืองนะครับ ปัจจุบันก็หายากมาก นะครับ ท่อนนี้เป็นไม้ดำดง นะครับไม้ดำดง จะมีเกศ เป็นดำดง ปนลายๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีเกศดำสนิทเลยก็มีครับ แต่บางคนก็ชอบขอให้มีลายแซมๆหน่อยนะครับ และอันนี้คือไม้กระลึมนะครับ ไม้กระลึมก็ ทางบ้านขลุ่ยนางรองก็สต็อกไว้พอสมควรนะครับ เยอะอันนี้เป็นตัวอย่างแค่ท่อนเดียว นะครับนี่ตัวอย่าง ครับ ชุดหนึ่ง มีอีก หลายชนิดนะครับ อันนี้ตัวอย่างอันนี้ไม้มะลิดนะครับ ไม้ มหาทอง ไม้พะยูง ส่วนที่อยู่ด้านหลังนี้จะเป็นไม้จะบกนะครับ ไม้จะบก หรือไม้พูนซับนะครับ นี่ก็เป็นดำดง นะครับไม้ดำดง เป็นดำสนิทเลยก็มีนะครับ อันนี้ ไม้พะยูง นะครับ ไม้ขี้เหล็ก ไม้ขี้เหล็กนะครับ นี่ด้านหลังข้างในนี่ก็จะเป็นชิงชัน นี่นะครับไม้ชิงชัน อันนี้ไม้ลกฟ้านี่ครับ ไม้ลกฟ้า นะครับ นี่ครับ นะครับ ตัวอย่างนะครับ ไม้ที่ใช้ทำขลุ่ย ไม้ชิงชันไม้ดำดงไม้กระลึม นะครับไม้ดำดงไม้มะลิดนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ ไม้อะไรมหาดดำมหาดทอง นะครับไม้ลักเขา นะครับ